ข่าวด่วนกับทุกคน ทำเอาแฟนคลับน้ำตาไหลตามนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสู้สุดใจจริงๆนะครับน้องขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้มีภาพที่แฟนคลับเนี่ยยืนชมน้องแล้วก็ร้องไห้ตามน้องสงสารน้องนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่สบายนั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆแล้วก็เป็นห่วงเนาะกลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นไข้หวัดใหญ่นั่นเองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไข้หวัดใหญ่คือระบาดหนักมากครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปพบคุณหมอแล้วแล้วคุณหมอก็ให้ยานะครับแล้วก็ฉีดยาด้วยเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็คงจะรักษาตามอาการตามลำดับนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไม่มาก็ไม่ได้นี่แหละครับทุกคนวิถีซุปเปอร์สตาร์อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มาคืองานไม่เดินจริงๆเพราะว่าเจ้าภาพเนาะทุกคนก็อยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแฟนคลับแบบเป็นพันเป็นหมื่นที่มารอด้านหน้าเวทีนะครับก็มีภาพหนึ่งครับทุกคนที่พ่อฮักเนาะที่ที่ชมน้องอยู่ด้านหน้าเวทีเนี่ยถึงกับต้องร้องไห้ตามนะครับทุกคนเนาะเป็นผู้ชายแท้ๆแต่ว่าโอ้โหพอเห็นลูกสาวไม่สบายแล้วเนี่ยครับทุกคนเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเป็นห่วงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าใจหายเหมือนกันเนาะทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าน้องก็ ปกติแล้วปีหนึ่งก็สักจะป่วยสักครั้งหนึ่งเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยน้องเข้าโรงพยาบาลน่าจะเป็นในช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับตามผับอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอันนั้นก็คือสามารถที่จะแบบว่าปลีกตัวหรือว่าปลีกเวลาเนี่ยไปพบคุณหมอไปนอนโรงพยาบาลได้แต่รอบนี้ก็คือเป็นงานใหญ่ครับทุกคนเป็นงานใหญ่ซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ต้องมานะครับทุกคนถึงแม้ว่ายังไงก็ต้องมาเพราะว่านี่แหละเขาเรียกว่าห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องเป็นตัวชูโรงเนาะทุกคนนี่แหละเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆและเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนน้องเนี่ยก็ อุ้มอิ้มมองว่านะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งใจสู้มากๆนะครับใจน้องเนี่ยสู้เลยแหละน้องขึ้นมาบนเวทีนะครับทุกคนแต่สิ่งที่น้องกังวลอุ้มอิ้มเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากลัวนะครับกลัวแฟนคลับเนี่ยจะไม่แฮปปี้หรือว่าจะไม่มีความสุขที่น้องเนี่ยร้องเพลงไม่ได้เท่านั้นเลย คือสีหน้าน้องอุ้มรู้ว่าอุ๋งอิ๋งสู้มากๆนะครับและเสียงของน้องเมื่อวานนี้เสียงกลับมาแล้วนะครับเสียงร้องเพลงได้แล้วครับทุกคนแต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าอุ๋งอิ๋งก็คือใจสู้เต็มร้อยจริงๆครับทุกคนก็ต้องนับถือจริงๆนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากที่ลงเวทีมาเนี่ยนะครับทุกคนก็เราจะได้เห็นว่ามีพี่หมอนอิงแล้วก็ทางด้านแฟนคลับนะทุกคนแล้วก็อีกคนนึงอ่ะใครนะครับที่อ่าพ่อยุทธเนาะอ่าพ่อยุทธนะครับเดินลงมาพร้อมกับครูหมอนอิงครับทุกคนแล้วก็มีการพยุงน้องก็คงจะแบบโอ้โหน้องคงจะปวดตัวเนาะทุกคนเพราะว่าอาจจะไปฉีดยามาแล้วก็ทานยาครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้น้องเนี่ยไม่สดชื่นนะครับเพราะว่ากินยาคุณหมอเนาะทุกคนบางยาบางตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้มีฤทธิ์ที่ง่วงนอนนั่นเองครับทุกคนนะเมื่อคืนนี้น้องก็เลยดูไม่สดชื่นเพราะฉะนั้นแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องทำดีที่สุดแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องครับทุกคนสู้ต่อไปแล้วก็โอ้โหงานจ่อคิวรอเพียบนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือปีทองของน้องจริงๆนะครับทุกคนนี่คือวิถีซูเปอร์สตาร์นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่า เออไม่ใช่แค่น้องครับทุกคนที่ลุยงานทุกวันแบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบสมัยเมื่อก่อนครับทุกคน เอ่อคนที่ดังมากๆเนี่ยเขาก็จะ on tour คอนเสิร์ตทุกวันเหมือนกันนะทุกคนก็จะมีป่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนตามอาการแล้วก็รักษาตามอาการไปอย่างเงี้ยครับทุกคนถ้าเป็นเมื่อก่อนขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับพี่นางสิริพรอย่างเงี้ยครับทุกคนพี่นางสิริพรพี่ต่ายอรทัยอย่างเงี้ยที่ เดินสายทุกวันนะครับทุกคนเดินสายทุกวันแล้วก็ร้องขึ้นร้องเพลงทุกวันก็จะมีแบบป่วยบ้างเลยคือแบบร้องเพลงแบบเสียงไม่มีเลยก็มีแต่ว่าก็ต้องขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างแม่นางสิริพรน่ะ ก็ต้องขึ้นนะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าเจ้าภาพเนี่ยอยากจะเห็นคือขึ้นมาโชว์ตัวก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนขึ้นมาแบบให้ทุกคนเห็นหน้านะคนที่มารออะไรเงี้ยแล้วคนก็ให้กำลังใจกันร้องเพลงช่วยกันเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่มีผิดเลยนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างเช่นพี่ต่ายอรทัยอย่างเงี้ยเองครับทุกคนเขาก็มีอาการป่วยแหละเวลาที่เขา on tour คอนเสิร์ตเนาะแต่ก็ใจสู้เนาะเพราะว่าเป็นปีทองจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นช่วงกอบโกยเนาะทุกคนเป็นปีทองเป็นปีที่แบบว่าเป็นปีของอุ๋งอิ๋งจริงๆสำหรับปีนี้ครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับก็ขอให้น้องเนี่ยสู้ต่อไปก็แล้วกันนะครับขอให้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหายป่วยเร็วๆก็แล้วกันครับทุกคนเนี่ยอุ้มอิมเองเนี่ยทุกคนก็ยังจะมีอาการเลยตอนนี้คือน้ำมูกเนี่ยเริ่มจะมาแล้วเสียงเริ่มจมูกเริ่มตันแล้วเพราะฉะนั้นก็รักษาตามอาการกันไปครับทุกคนช่วงนี้เดี๋ยวก็จะเห็นบอกว่าจะมีหนาวอีกนะครับทุกคนในวันที่สิบกว่าเนาะเดี๋ยวก็จะมีหนาวแบบ ปีนี้หนาวหนาวปีนี้เย็นนะครับทุกคนที่กรุงเทพมหานครยังรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับขอให้อุ๋งอิ๋งหายไวๆแล้วก็คาดว่าวันนี้แหละก็ขอให้น้องหายป่วยเร็วๆเนาะจะได้กลับมาร่าเริงจะได้กลับมาสดใสนะครับทุกคนให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชื่นชมเนาะด้านหน้าเวทีก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องเยอะๆแล้วก็อิ่มข่าวกระแสก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเชื่อว่าหลายคนดูแล้วก็เป็นห่วงอดเป็นห่วงน้องไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็บางคนที่ดูด้านหน้าเวทีเนี่ยก็เมื่อคืนนี้เห็นเลยว่าร้องไห้นะครับทุกคน เห็นเลยว่าร้องไห้เลยเพราะว่าลูกสาวคือไม่สบายนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็นะครับเราก็รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งทำดีที่สุดแล้วนะครับน้องทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เป็นนี่แหละเขาเรียกว่าตัวชูโรงตัวชูวงของแท้เลยขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าน้องเป็นบุคคลสำคัญที่แฟนคลับมารอเนาะใครก็อยากเห็นน่ะถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งจะไม่มีเสียงอย่างเงี้ยครับทุกคนมันเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำนะวิมองว่าโมเมนต์ที่แบบศิลปินคนหนึ่งที่ออกงานทุกวันน่ะ แล้วมาด้านหน้าเวทีแล้วมารอดูแต่น้องไม่สบายแบบเนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่แบบเฮ้ยในประวัติศาสตร์หนึ่งอ่ะนักร้องศิลปินปีหนึ่งป่วยครั้งหนึ่งที่แบบบ้านเราที่บ้านเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็นี่แหละคือสิ่งที่น้องต้องเจอเนาะนั่นก็คือ ในเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องอีกครั้งเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หายป่วยไวๆหายวันหายคืนนะ แล้วก็กำลังใจเนี่ยโอ้โหล้นหลามอยู่แล้วทั่วประเทศนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแบบนะ เราก็ไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งแบบ เป็นแบบนี้ขึ้นเวทีเนาะทุกคนก็คือนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าเป็นปีนี้ที่ต้องบอกว่าหนาวนะครับ แล้วร่างกายน้องก็ค่อนข้างที่จะออกงานทุกวันนะครับ มันก็อาจจะสะสมบ้างอะไรเงี้ยครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องบำรุงเยอะๆ แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่อย่างที่บอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันจะพักผ่อนอยู่ในช่วงเวลาตีสอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องเนี่ยนอนในช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นการแบบซ่อมแซมของร่างกายนั่นเองครับทุกคน เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพ่อพ่อแม่แม่ก็เช่นกันนะครับรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลตัวเองเนาะจะได้มีกำลังจะได้มีพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็ไปชมลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ แบบ สุขภาพแบบเต็มร้อยเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวในช่วงกลางๆเดือนน่าจะมีการมา on tour คอนเสิร์ตที่กรุงเทพมหานครด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววิมก็รอเจอน้องเลยนะครับในช่วง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรในช่วงที่น้องมา on tour กทมเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับวิมข่าวกระแสก็ต้องฝาก พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะ สนับสนุนอุ้มอิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับทุกคนฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะใกล้จะ สองแสน subscribe แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่ดันๆเชียร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสถึง สองแสน sub เร็วๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงให้น้องหายวันหายคืนหายเร็วๆกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับ